นี่ก็สีเขียว
นี่ก็สีเขียว
ทั้งหมดนี่ก็สีเขียว
เพียงเราเข้าไปพูดในเรื่องของระเบียบการเป็นทสมแค่นั้นเองนะครับชาวบ้านตื่นตัวมากเลยนะสมัครเข้ามาเป็นทสมเกือบเต็มบ้านเลยนะครับแล้วช่วยกันพิทักษ์ฟื้นฟูผืนป่าผืนนี้ให้มันเกิดประโยชน์เพื่อลูกหลาน
รายการคนไทยดวงใจสีเขียว ตอน เครือข่ายทสมกับการอนุรักษ์ป่า ทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป